ตอนนี้ผมลุกมาทำงานแล้วครับ เคลียร์คอมหมดแล้ว ก็ปรับนู่นปรับนี่ตาม YouTube ไปแล้วครับ แต่เขาบอกว่าต้องลงโปรแกรมอีก โปรแกรมหนึ่งมันจะทำให้เร็วขึ้นอีก ไม่ลง <laughs> ไม่ไม่อยากจะจอฟ้าจอดับ แล้วลง Windows แล้วมาตั้งค่าใหม่กันอีก ลง Windows ใหม่แล้วมาตั้งค่าใหม่ปวดหัว เลยอะไรทำได้ก็ทำมันแค่นี้ก็ work แล้วลื่นปื๊ดอย่างเงี้ย โอเคครับ มา ใส่กระหนกกันเลยดีกว่า ขอให้องค์คเนศคุ้มครองทุกคนนะครับแด่พระพิฆเนศวัยเยาว์ จอก็สว่างอยู่ผมเอาเป็นดินธรรมดาอยู่อะ background ผม background อยู่ไหนวะโอ้เบลอแล้ว จอสว่างอยู่จอขาว จอขาวอะจอขาวอะ มาใส่กระหนกกันดีกว่า <laughs> ดูไฮโซมีชาติตระกูล เหมือนว่าเป็นผู้เป็นคนขึ้น แต่ดูดิบอร์ดนี่ของ Intel ชิปของอะไรไม่รู้ <laughs> ประกอบกันจนเป็นเครื่องคอมเครื่องเนี่ย โอเคครับ มาผมใส่กระหนกแล้ว อยู่สวนอาหารเก้าเหล็กข้าวหอมลพบุรีแต่ร้านพุทธศิลป์ สาม ดีครูโน้ตลพบุรี รับสอนรับงานศิลปะศูนย์เก้าสองสี่แปดห้าสี่เก้าสามห้า ยุทธภูมิแม่งเหล็กหรือโน้ตครับ ยังไงมาสั่งงานได้ครับ สั่งปั้นนี่อยู่ที่หมื่นห้าขั้นต่ำที่หมื่นห้าแต่ถ้าเกิด รายละเอียดเล็กๆเนี่ยก็ลดได้ครับ ก็คุยกันนะ ผมก็ไม่ได้โหดร้ายอย่างนั้น ก็ทำได้แต่ไม่เก่งสักอย่างทำได้หมดแต่ไม่เก่งสักอย่างนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง เส้นนะครับ ขีดเส้น แต่เครื่องเรซินเข้าไปดูในเน็ตผมมันจะละเอียดกว่านี้เยอะนะครับ เล็กมากเป็นโมเลกุลเลย ก็รูปวาดก็มาดูได้แกลเลอรี่ครับ ไปแล้วผม จัดการงานดีกว่า จะเสร็จไหมนี่มาดูกัน อยู่กับพี่กบแท็กซี่ครับ ไปแล้วอยู่สวนอาหารเกาเหล็กข้าวหอมลพบุรีครับไงมานวด ผ่อนคลายมีโรงนวดสามที่นะครับที่เก้าเหรียญไปกินข้าวที่บ้านนะครับ เมื่อกี้ครอบครัวผู้พันสะอาด กินกันไปแล้วครับ <laughs> ลุงผม งานข้าวมีไอติมมีกาแฟเยอะแยะเลยครับ เครื่องดื่มมีปุ๋ยมีข้าว มีตู้น้ำหยอดเหรียญมีตู้น้ำเครื่องซักผ้ามี ข้าวสาร เป็นกระสอบขายแล้วก็มี น้ำแพ็คขายส่งข้าวหอมนะครับ สี่แพ็คร้อย แพ็คใหญ่ๆกันเลย มาผมหยุดแล้วอยู่ส่วนหาเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ ไปกินข้าวมาสั่งงานโน้ตนะครับ ไปแล้วจบที่งานองค์คเนศดีกว่าเทพความสำเร็จ องค์คณปติเจ้าแห่งหมู่คณะ พิธีกรรมใดไม่นับถือพิฆเนศก่อนพิธีกรรมนั้นถือว่าไม่สำเร็จเป็นคำพิธีกรรมของพราหมณ์นะครับ ของพระศิวะเทพได้กล่าวไว้ ไปแล้วขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกคนทั้งโลกเลยนะครับ รักกันมากๆมีความสุขครับ